เดี๋ยวหากันเห็น
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ วันนี้ พาแซกผมเซอร์มาใส่ เรเดียนครับ เป็นเรเดียนที่พ่อน้องมิ่งถอดทิ้งครับ
อยากเปลี่ยนอีกเลย
เพราะว่า ฮะ
ขนาดได้กินโจ
ฮะ
ขนาดได้กินโจ
บอ
เออเมื่อนั้น
<laughs>
อ่ะกรอยเนี่ยนี่เกี่ยนี่อันนั้นเราพี่หุ่นเลย
เปลี่ยนสองสามร้อยสองสามร้อย
อืม
นี่นะ
ยางเรเดียนครับ
เออกระเจียวยังเนี่ยนะ
ยางเก้า
เด็กนั้นไปไอ้นี่ละมั้งเขากีด
ขอบสิบเจ็ด
นี่เลย
จะใส่ล้อหน้าให้แซกผมเซอร์ครับ
อันนั้นก็สมควรอยู่
เป็นกระทะมิเนียมครับ
มีโอกาสอยู่
อันนี้กระทะเหล็กป่ะแซก เหล็กไหม เดี๋ยวจะถอดตัวนี้ออกครับ จะเก็บไว้เป็นยางอ่า ยางอะไรใส่ล้อหลังครับ
ไปนั่นแบบเนี่ย มันหลายรอยเลย
แต่หางานยังไงกว่า
เมียนอยู่ตลอด
แต่หางานยังไงก็มีการเข้าดิ
เมียนอยู่อันนี้โอ้เรียนเรียนแจ็คไป
พ่อน้องมิ่งนี่ต้องใช้ยางใหม่นะครับเพราะว่าล่อง
แจกของขึ้นของ
ล่องมัน
กันแล้ว
แท็กทำไมมันตกวันนี้แท็ก เป็นไรไหมฮะ
อารมณ์แจ็คก็เขา
ฮะ
อารมณ์ที่ขายดีกว่าเขาว่าหรือว่า
อันตรายไหมล่ะ
บ้าน
เป็นอะไรหรอ
แต่เขาปลูกแต่แบบ
แต่ก็รู้
ฮะ
โอ้มันก็แหงก็เบาเนาะแล้วมันก็ต้องได้ราคากว่ากันอยู่แล้ว
พริกแดงกับพริกไก่เขียว
แม่นประมาณนี้แหละถึงเป็น
ดอกก็ใกล้จะหมดแล้วครับนี่ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนยางอีกแล้วครับ โอ้ โอ้ แรงเลย ฮะ ทำไมแรงเลย น่ะ เส้นนี้ไม่ค่อยงามไหม
โอ้ยเดี๋ยวมันมันมีตำหนิดีมันหู
ครับ แต่ดอกมันยังหลายตัวนั้นมันดอกมันยังน้อย
เออ อันนี้
ให้มันคุยให้มันไปเบียดยังเหรอ ขึ้นบ่ขึ้นบ่ไปเบียดเลย ไปเบียดเลยบ่วะขอบ่วะ
ไม่ได้
ปกติปกติเพิ่นเพิ่นเอาไว้ร่องแต่ว่าเพิ่นไปเล่นดินนะช่วงนั้นมันก็เลยเสียเร็ว
แล่นดินเสียง่ายรถ
ครับ ปกติยางแบบนี้เขาเอาไว้ร่องลาดยางอย่างเดียวเลย มันบ่ฮ้อน
ลองมันหลาย
แดดกลางเว้นได้
เบียด
ครับ
ลองมันหลายแล้วขอบมันอ่อนมัน
ครับแม่นครับ
มันแตก ตรงสมมุติแล่นดินขอบกว้างหนาใหญ่
ครับ อันนี้ไม่ต้องเอาแล้วหรอเดี๋ยวไปเอาเส้นนั้นมาใส่
ๆอ่าก็
เดี๋ยวไปเอาอีกเส้นหนึ่งมาใส่ครับเส้นนี้มันขี้เหร่เกิน
อะไรอยู่ก็ได้ไม่ได้ ขับรถไถมันยังเป็นเบาอยู่ได้เลย ร้อนเลย ยังไงยังไงยังขับเป็นที่ตัวคือเขาไทยแล้ว
มันต้องไปช่วยกันเอามาแล้วเอามาไม่ได้หรอคนเดียวอะ
จับ
ตัวนี้เส้นนี้ดีอยู่เนาะ เส้นนั้นไม่ค่อยดี
ยาง ว่า ยางภูเขา
ไงอนุบาลดาวแต่เด้อ อนุบาลดาวแต่ แต่มาตียางมามุยติดได้นี่ อนุบาลดาวดาวได้แต่นี่ โอเคเดี๋ยวไปเอายางครับ นี่ครับฝนตกเมื่อวานครับ เพิ่งหว่านข้าวเมื่อวานวานก่อน <laughs> เรียบร้อยเลยครับฝั่งนี้ น้ำเยอะมากครับ ได้ข่าวว่าที่เขื่อนนี่น้ำขึ้นสูงมากครับ เสี่ยเอกนี่ต้องสูบ ต้องสูบเพิ่มอีกประมาณสองสามวันถึงจะแห้ง จากปกติว่าจะแห้งวันนี้ครับ น้ำภูเขาไหลลงมาเต็มเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูยางครับเส้นไหนใช้ได้ นี่ครับเส้นนี้น่าจะสวยกว่าครับ พูดแต่มันมีรอยเหมือนกันบอก ฮะ ใช่ไหม จับลงดูสิ เนี่ยตัวนี้สวยแล้วใช่ไหม
ตัวนี้มันใหม่กว่า
อืม
มีอะไรแค่ตัวนี้เองบาทไม่เดียว
ไม่เป็นไรมั้งเนาะ
เหมือน
อืมโอเค
แล้วก็มีตรงที่
ตัวนี้น่าจะสวยกว่าไปเอาตัวนี้แหละ นี่ครับยางมีอยู่สี่เส้นครับ เราจะเลือกเอาเส้นที่สวยที่สุด
ก็ไม่ได้ใส่วิ่งดินสวย
นี่ อันนี้มันดีกว่าเมื่อกี้มั้ง ไป ยางเมื่อกี้มันตำหนิมันเยอะเกินครับ
นี่ถอดออกจากรถเลย
ฮะ ถอดจากรถเลย <laughs> นี่ครับยางของพ่อน้องมิ่งนี่ ไม่เอี่ยมเลยครับ <laughs> ไม่เอี่ยมไม่เอี่ยมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฮะ ไหน รั่วป่ะ ไหน ใช่ไหม ดูดีๆด้วย ไม่ใช่หรอมั้ง ยางมันไม่มียางในไม่เป็นไรมั้ง
ก็ต้องทุออกมา
อืม
นี่
มีไหมล่ะ ไหนรู้สึกเป็นยังไง
ดู
อ๋อ
เป็นยางด้วยที่มันรอ
เออไหน นี่มันอยู่ตรงนี้ นี่ไม่ ได้ไหม ได้ฮะ
มาอยู่นี่
ใช่ไหม
นาย
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ
เพื่อน
พ่อขับอ่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ